ขอตังแฟนคลับคุณมิกเลยเร็ว ขอบคุณสายดังด้วยนะ ขอบคุณแฟนคลับของคุณมิก ทองระย้าทุกท่านนะฮะขอบคุณบุคลากรที่ติด
32ยังโสดอยู่ในโหมดกำลังแซ่บ
สวัสดีครับ มากับมิก EP นี้นะครับผมตอนนี้มิกอยู่ที่เขาใหญ่มิกเมลเทนครับ เดี๋ยวเรามีภาพโดรนให้ดู
โอ้โห
ไม่มีหรอก <laughs> วันนี้เป็นวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับผมใกล้กับวันเกิดของมิกนะครับวันที่ 28 นะครับที่เพิ่งผ่านมานะครับวันนี้มิกก็เลยตั้งใจว่าจะเป็นเจ้าภาพนะครับผมทอดผ้าป่าสามัคคีครับที่วัดคลองภูนะครับผมที่วังกระทะครับใกล้ๆนี่เองครับเดินทางประมาณสัก 35 นาทีนะครับผมก็วันนี้ ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าภาพนะครับผมก็เลยชวนพี่ทันพี่ยุ้ยนะครับผม ชวนพี่คิม เจ้าของตัวข้าวภูเก็ตนะครับพี่กบพี่ก้องนะครับชวนพี่ๆทุกคนเลยนะครับผมมาทำบุญด้วยกันนะครับในวันนี้
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ทำไมอ่ะ
เธอลืมดาราเบอร์หนึ่งของช่องซุปตาออนไลน์ by ยุ้ย จรินันท์จ้ะ
อะไรอ่ะ
แขกรับเชิญคนพิเศษไง ตัวแม่ น้องพราวตะวันเธอไม่พูดพราวตะวันออกมา
อุ้ยยังไม่ได้พูดเหรอ
มิกเธอไม่พูดเธอพูดแต่พี่ยุ้ยพี่ทัน
เพราะว่า ผมเก็บไว้ในใจไงน้องพราวตะวันน่ะ
โอ้โห หลานงอนแล้วเนี่ยอีก20 ปีหลานมาดูอ่ะ
<laughs> มีน้องพราวตะวันด้วย
เออ
ใช่ครับผมมาทำบุญด้วยกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูภาพบรรยากาศการทำบุญนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ผมชอบมากเลยคือโรงทานใหญ่มากนะฮะ
เออ ใส่กินเหรอ
กินน่าจะเยอะ
ให้ถ่ายดีกว่าก่อนไปที่งาน
ครับ
เธอว่าวันนี้ใครจะโดนลุมสุด จะมีแฟนๆคลับแบบมาวอลแวร์สุดอ่ะ
โดนลุมเนี่ยน่าจะเป็นผม
อ้าวน้องพาตะวันไม่ได้ไปเหรออ้าวข่าวล่าสุดพาตะวันไม่ได้ไป <laughs> สบายไม่รู้
ไม่น้องพาวตะวันน้ำมูก
อ้าว ไม่สบายเหรอ
ล่าสุดมีน้ำมูกนิดหน่อย
ไม่สบายพอด
ใช่ครับก็เลย
ี
save หลานไว้ก่อนดีกว่าครับแต่ว่าพี่ยุ้ยไป ส่งตัวแทนไปแทนส่งคุณแม่ไปแทน
แล้วข้องใจอ่ะน้องพาตะวันไปทำอะไรทำไมไม่สบายอ่ะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าวันแบบว่าทำบุญนะเขาทำอะไรเปล่า
ก็มาถึงพ่อเขาก็เดินรอบเลยมิกมานั่งดูบรรยากาศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ธรรมดาครับธรรมดาอากาศมันเปลี่ยนนะฮะก็ที่นี่อากาศเย็นด้วย
อ้าวเหรอ ครับ น้องค้างลงหัวแล้วมีรายการอะไรก็มาหลอกเขามาถ่ายด้วยเนาะว่ามันวุ่นวายอ่ะ
โอ้ยไล่ตั้งแต่วันแรกเลยหลานตากแดดตั้งแต่วันแรกเลยอยากเห็นหน้าพิธีกรไหมครับ
ว่าแบบนี้เหรอฉันแล้วยังไงอะมันต้องผ่านยังไงตอนนี้ <laughs> ใช้ไม่เป็นวันนี้เป็นช่างภาพนะครับฮัลโหลสวัสดีนะครับทุกคน
นี่ไงโอ้ย
อ๋อแล้ววันนี้ได้รับเกียรติจากพี่นิวหนวดนะครับผมอันนี้พี่นิวกด
ได้ออกช่องมิกด้วยอ่ะ
record บ้างไง
ถามจริง
กด
อ๋อ
เธอใช้คนบองบอง
ได้ วันนี้ได้รับเกียรติจาก
เนี่ยฟังเสียงอะดิเขาอยู่ตั้งหลายคืน
พี่นิวหนวดมาด้วยนะฮะ
คือ
เนี่ยเริ่ม
เขาใหญ่เขาแน่จริงล่ะ
สบายใช่ไหม มันหนาวใช่ไหม
มันหนาวมันโดนอะไรล้างคอมาเรื่อยๆทุกวัน 2-3 วันไม่ได้หยุดเลย
เรา <laughs> เนี่ยเต็นท์เนี้ยมีอะไรก่อน
ถึงว่า ดูสะอาดเลยแบบ
ดูคลีนเหรอ
ดูคลีนเลย
ออร่าเริ่มมาย่างทำบุญน่ะ
มันเอ้ยดีเลยครับแบบดูดีกว่าตอนมาเยอะเลย
ดีใช่ไหม ชื่นชมเนาะจากใจจริง
อยู่ที่นี่นอนดึกก็ตื่นเช้ากันเนาะ
แปลกอะแปลกๆนอนดึกตื่นเช้าคนเขาใหญ่แปลกมากนอนดึกดึก
โอ้เสียง
ไม่ดึกเลยเสียงหายละแล้วตื่นคือแบบเช้าสุดๆเลยอ่ะมันทำไมอะคนเขาใหญ่เขาเป็นอะไรกันหรอ
อากาศสดใสครับ
ไม่เดี๋ยว
อ๋ออากาศมันด
เอาภาพปีระกอบเขาจะได้รู้
อากาศดีสดใส
มีใส่ก็มาปึ้ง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 
ไม่เดี๋ยวใส่เข้าไปเดี๋ยวใส่เข้าไป
เฮ้ยแต่ว่าเขาใหญ่เขาทำถึงจริง
ไป
ดูสมาชิกเขาแต่งตัว
ดูสมาชิก
อ๋ออ่ะพาดูแฟชั่นพาดูแฟชั่น เช็คหน่อยเอ๊มาละ
คนแรกครับ นี่คนแรกนี่
เป็นไงฮะ
นอกจากสามีเขาแล้วไป
ยังไงฮะ
ดูภรรเมียเขา
นี่โอ้ทำงานเป็นทีมเวอร์
โอ้โห
ลองเทคสุดๆ
โอ้โห
อุ้ย
ไม่รู้ตัวเลยเหรอฮะ
สวยไหมคะ
โอ้โห
นี่คุณแม่
ตายเถอะ
ลาดละ
เหลือเชื่อมากครับ
สวยสวย
สวยมาก สวยไม่เผื่อแผ่ใคร
สวยกี่โมง
สวยตอนนี้
ตอนนี้เลยจบ
นี่ครับสมาชิกของเราสมาชิกของเรา
ช่องใหม่เต้นสองปะความเติมเต้นอะไรอ๋อเต้นแห่เต้นแห่
นี่ สามป้าพาเที่ยว
เผื่อด้วยนะ
แล้วก็มีพี่ไอซ์ของเรา
โอเคอาจจะไปั
คร บ
เจอกันที่วัดครับ
ไป
ค่ะฉันจะหนี
มา บรรยากาศดีจัง ครับ
รายการมากับมิกเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่คือพี่คิมนะครับอีกหนึ่งเจ้าภาพของเรานะครับ
โอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุทุกคนครับ
พี่คิมมาจากภูเก็ตเลยฮะ
ครับผมบินมาฮะบิน
บินมาเลยนะฮะโอ้โห
นั่งมอไซค์
นี่ครับพี่ๆทุกท่านครับ
มีเดอะแก๊งจากภูเก็ตครับ
สวัสดีนะครับ คนดังที่สุดในทริปนี้นะฮะ ยังไงฮะทำไมสายตาแปลกๆสายตาดูอ่อนล้านะฮะ
เมื่อคืนเหมือนกับเราเล่นเกมสนุกกันมากครับก็เลยสายตาล้าไปนิดนึง
พี่ก้องตู้กับข้าวคนที่สวยที่สุดในตู้กับข้าว
สวัสดีครับ สรุปคุณพามาทำบุญหรือพามาตัดข้าวโพด
ขอโทษครับ ได้กำลังได้แล้วเนี่ย
โอ้ มีเสื้อด้วยเสื้อสวยจังครับ พี่หนุ่มโชว์เสื้อหน่อยฮะนี่ถูกต้องมิกทองระยาพามาทำบุญ <laughs> เอาสิวัดคลองพลูนะครับบ้านใครครับเนี่ยบ้านใครครับ
บ้านผมครับ
นี่
เขาใหญ่ฮะ
คุณถึงวัดแล้ว
ถึงวัดแล้วครับสวัสดีครับ
คุณก้อยก้อยกีมาด้วยเอาบ๊ายบายค่ะนี่เป็นคนตัดต่อคลิปนี้นั่นเองนะคะ ทีมภูเก็ตทีมภูเก็ตงามมาก โอ้โห พลังบุญแรงกล้านะฮะ
ได้จ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยุ้ย
เย้
แม่มากับแม่ค่ะ
มากับแม่ครับตอนนี้เจอแม่แล้ว
เอาก่อนได้
ทีมงานของคุณมิกค์ ทองระย้า และก็คณะที่เดินทางเข้ามาในวันนี้
ก็ใครที่ฝากทำบุญมาก็รับบุญกุศลด้วยกันนะครับให้ทุกคนมีความสุขความเจริญธุรกิจการงานรุ่งเรืองครับผม
หลังจากที่เราเห็นในทีวีจริงๆของคุณมิกค์ ทองระย้า
กล้วยทอดอร่อยครับ คนเยอะมากครับวันนี้ดีใจมากครับคนเยอะมากเดี๋ยวเราจะมาร่วมบุญด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจริงๆเนี่ยตอนบ่ายโมงนะฮะอีกแฟนคลับก็มายังไม่เจอเลย นะ
กระจายกันอยู่
กระจัดกระจายกันอยู่ตอนนี้น่าจะแบบ เพราะที่นี่มีโรงทานด้วยวันนี้ก็น่าจะแบบหาอะไรทานกันให้อิ่มเต็มที่ก่อน
ทำอะไรกันคะ
แพ็คโดนัท
มาไกลมากค่ะไกลไหมคะ
ไกลค่ะนครปฐมมาจากนครปฐมค่ะ
อุ้ย
สาเมื่อวานค่ะ Happy birthday มิกนะคะขอให้มิกมีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆฮอตๆนะคะ
คือจริงๆอ่ะเขามีครบทุกอย่างแล้วพอมีครบแล้วเราก็มีการแบ่งปันเกิดขึ้นก็เลยมีงานวันนี้ขึ้นมาก็คือเป็นงานที่แบบมิกเขาก็ตั้งใจแบบอยากจะแบบชวนแบบว่าชวนพี่ยุ้ยชวนทุกคนชวนแฟนคลับเข้ามาแล้วก็แบบมาแบบแบ่งปันมาทอดผ้าป่ามาแบบซึ่งจริงๆมายากมากเลยวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็แบบ มาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็ดีใจกับเขาด้วยค่ะก็ happy birthday ด้วยนะคะ
ผมก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะฮะแต่เราจะมา Happy Birthday ผมด้วยกันนะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ขอบคุณมากอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะ
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
32 แล้วเนาะ
ครับ
32ยังโสดอยู่ในโหมดกำลังแซ่บ
เดี๋ยวเราเริ่มตั้งขบวนกันครับไป ใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัว สวัสดีครับ ไม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ขอตังค์แฟนคลับคนนี้เลยเร็ว ขอบคุณครับทุกคนก้าวรอบไปเล็กน้อยวันนี้
หมดแรง
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
ขอบคุณแฟนคลับของคุณมิกค์ ทองระย้าทุกท่านนะฮะขอบคุณบุคลากรที่ติดตามกันมาด้วยกันแล้วกันนะเพลงนี้ให้กับสาวสวยที่มาจาก
ปวดขาปวดหลังเดี๋ยวก็หายสาธุครับผมสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ ขอบคุณมากนะครับ อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ วัตเมธานัง จตุปริยทานัง สาธุครับ
ต้องนั่งลงครับ ได้เลยครับ
ปักแม่
มีทุกอย่าง
เสร็จพิธีแล้วครับ ของดีก็ได้แล้วนะครับน้ำมนต์ก็ได้แล้วด้วยนะครับผมดีครับวันนี้ดีครับทุกอย่างแบบผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะอากาศก็เป็นใจนะครับผมแล้วก็ทั้งพี่ๆทั้งเพื่อนๆนะครับผมทุกคนก็มาร่วมทำบุญด้วยกันพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านคลองภูนะฮะที่วัดคลองภูแห่งนี้นะครับก็แบบทุกคนให้การต้อนรับดีมากก็เงินผ้าป่านะครับผมที่เราช่วยกันทำบุญวันนี้นะครับก็นำไปบูรณะกุฏินะครับสร้างกุฏินะครับผมในครั้งนี้ครับก็อนุโมทนาบุญทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ มาคนเดียวฮะ
มาคนเดียวครับแฟนที่ร้าน
อย่าลืมไปคาเฟ่ดงเฮาส์คาเฟ่นะฮะที่เขาใหญ่นะฮะ ไปเที่ยวกันด้วยนะฮะวันนี้แฟนคลับก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยครับคือวันเกิดวันที่ 28 นะฮะแล้ววันนี้วันที่ 30 นะครับผมแต่ว่า
ชวนมาร่วมบุญ
เราก็ชวนมาร่วมบุญใช่ครับเขาก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยก็ดีใจครับเค้กเยอะมากอยู่เหมือนกันนะแบกเค้กมาจากกรุงเทพนะครับมาจากการก็มีมาจากสุรินทร์มาจาก มาไกลมากครับผมก็ดีใจครับเดี๋ยวเค้กผมจะกินเองนะฮะเราก็เห็นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรครับยิ้มตามไปด้วยแล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกว่าแบบดีใจที่มีคนมาร่วมบุญกับเราเยอะขนาดนี้อะไรแบบนี้ก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้นะฮะส่งให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมขอให้ทำกิจการอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับผมเงินทองไหลมาเทมากันทุกคนเลยนะครับ ขอให้ ผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะที่กำลังดูมากับมิกในวันนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับเงินทองไหลมาเทมารวยๆเฮงๆกันทุกคนด้วยนะครับสาธุนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมมาดูมากับมิกนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Boost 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 เลยว้าว
เอาอยากมาแค่เงินทองไปพอใช้ ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
ไม่รู้ เวียงรอบแล้วน้องสาวเพิ่งผ่านไปหนึ่งรอบ
สองแล้ว
เดี๋ยวรู้อยากร้องยาวๆฮะ อยากอยู่พี่มิกยาวๆนะ
อีกสัก10 รอบก็ยัง
เอาคุณบุคลากรครับของที่บ้านสระบุรีด้วยฮะ ดูความเร็ว
เขาเต้นแรงไม่ได้
เปลี่ยนกันไปครับ
เจ็บหลัง